สวัสดีครับบรรดาแฟนเพลงแฟนคลับน้องยูกิที่รักทุกท่านวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ ภารกิจวาระงานของน้องวันนี้ทำอะไรที่ไหนนำมาเล่าสู่กันฟัง ที่เพจยูกิเพ็ญผกาออกมาโพสต์บอกว่าขอบคุณทุกๆยอด รวมแล้ว 14,500 บาท จากทุกบ้านนะคะ สำหรับผูกแขนในพิธีเอิ้นขวัญพี่เจเจค่ะขอให้ทุกท่านพบเจอแต่สิ่งที่ดีๆในทุกๆวันตลอดไปนะคะสาธุน้องยูกิเพ็ญผกา คือน้องก็ได้รวบรวมเงินจำนวนหนึ่งจากบรรดาแฟนเพลงแฟนคลับครอบครัวคนรักน้องยูกิบ้านฮักหนูยูกิและก็บ้าน support ยูกิแล้วก็อีกหลายๆท่านนะครับทั้งอยู่ในประเทศและต่างประเทศช่วยกันคนละไม้คนละมือ5 บาท 10 บาทนะครับได้มาจำนวน 14,500 บาทมอบให้กับพี่เจเจ หลายท่านเพิ่งเข้ามาติดตามอาจจะไม่เข้าใจว่าพี่เจเจเป็นใครนะครับพี่เจเจก็เป็นพิธีกรอเนาหน้าเวทีวงหมอลำซึ่งก่อนหน้านั้นน้องยูกิเคยไปสังกัดอยู่ ด้วยความผูกพันแต่วันหนึ่งพี่เจเจกลับจากงานขับรถแล้วก็ประสบอุบัติเหตุทุกคนว่าไม่รอดแต่ก็รอดมาได้ดังปาฏิหาริย์วันนี้ต้องมากายภาพบำบัด เนื่องจากว่าได้รับผลกระทบทางด้านสมองและก็มีการผ่าตัดหลายครั้ง เงินทองข้าวของที่หามาได้จำนวนหนึ่งก็ใช้จ่ายไปกับการรักษาตัววันนี้คนละไม้คนละมือช่วยกันในนามของศิลปินและแฟนคลับแฟนเพลงครั้งหนึ่งเราได้รับความอภิรมย์สำราญจากเขาเหล่านั้น วันนี้มีโอกาสได้ตอบแทนก็ชื่นใจน้องยูกิทำดีเป็นตัวอย่าง ขอชื่นชมมาณโอกาสนี้ จากนั้นน้องยูกิก็ออกมาโพสต์บอกว่าส่งงานเลี้ยงวันเกิดเป็นงานส่วนตัวคุณต๋องอยู่ที่กรุงเทพมหานครขอบคุณเจ้าของวันเกิดคุณต๋องและครอบครัวด้วยนะคะผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านที่ให้โอกาสน้องยูกิและทีมงานยูกิแบรนด์ได้มามอบความสุขสนุกสนานในค่ำคืนที่ผ่านมาขอบคุณรางวัลน้ำใจจากทุกๆคนด้านหน้าเวทีด้วยค่ะขอบคุณที่ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีวันเกิดเลี้ยงฉลองกันในหมู่เครือญาติก็สนุกสนานกันไปอีกแบบหนึ่งนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งแม่น้องยูกิยกไปเต็มวงอย่างนี้สนุกแน่นอน มาถึงช่วงสังคมข่าวชาวหมอลำวันนี้ไปที่แม่นกน้อยอุไรพร แม่นกน้อยเป็นปลื้มทางฝันบ่ท่านเคิงน้ำอ้อยเสียงอีสานสตาร์ทติดแล้ว เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งผลงานเพลงที่มีความหมายและโดนใจของคนสู้ชีวิตทั้งแผ่นดิน บทเพลงทางฝันบ่ทันเคิง ถ่ายทอดผลงานโดยน้ำอ้อยเสียงอีสาน โดยนักแต่งมือทองบิ๊กภูมิรินทร์ผู้เคยแต่งเพลงให้ศิลปินโด่งดังมาแล้วมากมาย ไม่ว่าจะเป็นจิตรชริยาวอนแฟนที่เคยฮิตติดชาร์ตมาแล้ว โดยเพลงนี้ปล่อยออกมาเมื่อประมาณ 3 เดือน และก็มีศิลปินนำไป cover อย่างมากมาย ล่าสุดแม่นกน้อยอุไรพรเผย ปลื้มเพลงทางฝันบ่ทันเคิง ของน้ำอ้อยเสียงอีสานฮิตไปทั่วบ้านทั่วเมือง และโดนใจสายสู้ชีวิต ซึ่งส่วนตัวแม่ก็ชอบเพลงนี้เหมือนกัน ยิ่งได้คนถ่ายทอดเพลงนี้เป็นน้ำอ้อย เอ่ยปากชมว่าน้ำอ้อยเป็นคนเก่ง และเอาอยู่อยู่แล้ว พร้อมฝากแฟนเพลง จะได้เห็นโชว์บนเวทีเสียงอีสานแน่นอน จากคุณแม่นกน้อยอุไรพรครับผม ของฝากจากใจแอดมินวันนี้บอกว่า เวลามีค่ายิ่งนักด้วยเหตุผลว่า เวลาคือชีวิต ชีวิตคือเวลา หมดชีวิตคือหมดเวลา จงใช้ชีวิตให้คุ้มค่า อย่าใช้ชีวิตให้ผ่านไปวันๆใจมีไว้แบ่งปัน ช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับแอดมิน จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ครั้งต่อไป วันนี้จากลาแล้วนะ โชคดีมีความสุขสวัสดีครับ